จะได้ล้างแค้นหรือย้ำแค้น วิเคราะห์นัดชิง UCL หงแดงปะทะราชัน ในที่สุดก็ได้ทราบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคู่ชิงชนะเลิศศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรยุโรปหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลตัวแทนจากฝั่งของอังกฤษที่ผ่านบียาร์เรอัลในรอบรองชนะเลิศมาได้พบกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดตัวแทนจากลาลิกาสเปนซึ่งแหกด่านพลิกนรกในซานเตียโกเบร์นาเบลผ่านแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ในรอบรองชนะเลิศโดยคู่ชิงชนะเลิศคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ที่สนามสตาดเดอฟรองซ์กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสโดยถือเป็นการรีแมตช์คู่ชิงชนะเลิศในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สิบแปด ซึ่งในครั้งนั้นเป็นฝั่งของเรอัลมาดริดที่เป็นฝ่ายกำชัยไปได้นอกจากนั้นนะครับคู่ชิงคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ชิงที่สมศักดิ์ศรีจริงๆทั้งในเรื่องของตัวแทนของสองลีกที่ฝั่งเรอัลมาดริดเป็นแชมป์ลาลิกาสเปนไปแล้วในขณะที่ลิเวอร์พูลกำลังลุ้นบทบี้แชมป์อยู่จนถึงนัดสุดท้ายของฟุตบอลลีกนอกจากนี้นะครับการพบกันของสองทีมนี้ถือเป็นการพบกันของเจ้ายุโรปลำดับที่หนึ่งอย่างเรอัลมาดริดและลำดับที่สามอย่างลิเวอร์พูลจากจำนวนถ้วยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งนัดชิงคู่นี้ก็ถือว่าเป็นนัดชิงในฝันของแฟนบอลหลายๆคนเลยทีเดียวและนี่ก็คือการวิเคราะห์นัดชิงบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปในซีซั่นนี้จากหลายๆแง่มุมนะครับอ่ะอันดับแรกครับเป็นการรีแมตช์นัดชิงฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สิบแปด การพบกันของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดและหงแดงลิเวอร์พูลในสังเวียนนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกิดขึ้นมาแล้วสองครั้งโดยครั้งแรกนะครับเกิดขึ้นในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด โดยเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่สามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ คว้าแชมป์ไปครองและครั้งล่าสุดที่กรุงเคียฟประเทศยูเครนคงเป็นนัดชิงที่แฟนบอลหลายคนจดจำได้ดีโดยเฉพาะแฟนหงส์นะครับโอ้โหมูฮัมเหม็ดซาลาห์ได้รับอาการบาดเจ็บจนเล่นต่อไม่ไหวและความผิดพลาดของผู้รักษาประตูอย่างลอริสคาริอุสทำให้ลิเวอร์พูลในนัดดังกล่าวนะครับแพ้กับเรอัลมาดริด หนึ่งสาม ถือเป็นนัดชิงที่เหล่าเดอะคอปเจ็บปวดเป็นอย่างยิ่งและที่น่าสนใจก็คือนักเตะแกนหลักในคืนนั้นก็ยังคงอยู่กับทีมในตอนนี้เกือบทั้งหมดซึ่งไม่รู้ว่าเหตุการณ์ในเกมนัดชิงคืนนั้นจะตามหลอกหลอนพวกเขาให้เสียสมาธิหรือไม่ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเจเก้นคล็อปบวกกับสตาฟนะครับว่าจะสามารถปลุกใจเหล่านักเตะให้ลืมฝันร้ายในคืนนั้นได้หรือเปล่า สอง ครับเจเก้นคล็อปประทะคาร์โลอันเชลติเทคนิคสมัยใหม่ดวลกับกุนซือรุ่นเก่า เจเกนคล็อปถือเป็นกุนซือแนวหน้าลำดับต้นๆของโลกณเวลานี้จากผลงานการทำทีมดอร์ทมุนด์และลิเวอร์พูลโดยใช้แท็กติกฟุตบอลสมัยใหม่ที่เน้นเกม pressing ต่อบอลเร็วทำเกมรุกรวดเร็วและเฉียบขาดด้วยผู้เล่นแนวรุกที่จัดจ้านซึ่งเป็นที่ยอมรับกันถึงประสิทธิภาพจนถึงขั้นลุ้นสี่แชมป์อยู่ณเวลานี้ส่วนพี่เช่มาเฟียอิตาลี <laughs> ดูจากรูปนี้เหมือนมาเฟียอิตาลีจริงๆนะทุกคนคิดว่าเหมือนไหมครับ <laughs> ผมว่าใช่เลยอ่ะคาร์โล อันเชลอตตินะครับเป็นกุนซือมากประสบการณ์ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายในทุกลีกใหญ่ของยุโรปถือเป็นกุนซือระดับปรมาจารย์ที่ใครๆก็ให้ความเคารพทำทีมเน้นการ control บอลและเกมรุกที่แม่นยำเฉียบขาดเช่นเดียวกันกับนักเตะในทีมราชันที่เป็นระดับเก่าทั้งนั้นและเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังอยู่ในระดับ World Class อีกด้วยก็คือพร้อมพลิกเกมได้ตลอดเวลาทำให้การดวลกันของกุนซือคู่นี้น่าสนใจและน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งเดาไม่ถูกเลยทีเดียวว่าใครจะเหนือกว่ากัน สาม ครับบังโมประทะพี่เบนซ์วัดคมยอดกองหน้าถึงแม้ว่าทั้งสองทีมจะเป็นทีมที่เล่นด้วยระบบทีมเวิร์กเป็นหลักแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทั้งสองทีมมีแนวรุกตัวสำคัญที่ทีมฝากความหวังเอาไว้ฝั่งลิเวอร์พูลก็มีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ส่วนฝั่งของเรอัลมาดริดก็มีคาริมเบนเซม่าซึ่งทั้งคู่ก็ทำผลงานได้ดีมาตลอดในทุกๆเกมที่ผ่านมาเช่นเดียวกันกับเกมนี้นะครับที่ทั้งคู่น่าจะเป็นความหวังของทีมรวมทั้งน่าจะเป็นที่จับจ้องของแนวรับฝั่งตรงข้ามซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์หรือคาริมเบนเซม่าที่สามารถระเบิดฟอร์มพาทีมคว้าชัยไปได้ สี่ ครับความสมบูรณ์ของนักเตะก่อนลงทำศึกถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับความสมบูรณ์ของนักเตะของทั้งสองทีมก่อนลงทำศึกในนัดชิงในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้โดยฝั่งลิเวอร์พูลนั้นถือว่าเสียเปรียบเรื่องความสมบูรณ์ของนักเตะแน่นอนเนื่องจากพวกเขาเนี่ยต้องลงทำศึกอีกสองรายการคือฟุตบอลลีกอีกสี่นัดที่ไม่อาจพลาดได้เนื่องจากกำลังขับเคี่ยวลุ้นแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่รวมทั้งยังมีเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพกับเชลซีซึ่งทำให้พวกเขาไม่น่าที่จะพักกำลังหลักได้เลยแม้แต่เกมเดียวส่วนฟากฝั่งของเรอัลมาดริดนั้นสามารถหมุนเวียนและพักนักเตะตัวหลักเพื่อให้มีความพร้อมสำหรับเกมนัดชิงได้เต็มที่เนื่องจากเวลานี้พวกเขาคว้าแชมป์ลีกไปได้เรียบร้อยแล้วซึ่งปัจจัยตรงนี้น่าจะมีผลพอสมควรต่อรูปเกมในนัดชิงยิ่งถ้าจำเป็นต้องลากยาวจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษแล้วแล้วก็ยิ่งมีผลมากขึ้นแน่นอนและทั้งหมดนี้ก็คือการวิเคราะห์ฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่ สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลและราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในแง่มุมต่างๆนะครับงานนี้จะเป็นการล้างแค้นหรือจะเป็นการย้ำแค้น ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้รู้กันนะครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงแชมป์ ยู ซี แอล ปีนี้ทุกคนคิดว่าจะเป็นหงแดงหรือราชันชุดขาวก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน